กิงครับเคยเล่นครั้งหนึ่งเคยเล่นครั้งหนึ่งลงด้วย
เคยเล่นนะ เป็นไง
เคยลงด้วยตอนนั้นชิงที่3กับ ชุด A กับชุด B
ชิงกันเอง
พี่เล่นชุด A ชิงที่3ชุด B ชนะลูกหนึ่ง
ไทยไม่ชนะมาเลมา5นัดติดแล้วนะ
ครับ
ใช่ห้าเกมหลัง
แล้วก็ล่าสุดในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกล่าสุดยุคนิชิโนะก็แพ้ด้วยทั้ง2เกม
รายการนี้ไม่ได้รายการลองเป็นรายการที่หวังผลมาโน่ คุณต้องแชมป์เท่านั้น
อ่าใช่ครับ
มันไม่ได้แค่การคาดหวังของใครเป็นคนคนหนึ่งมันเป็นการคาดหวังของคนทั้งประเทศ
ใช่ใช่
อืม
แล้วนี่รายการ A-Match มันมี ranking มันมีทุกอย่างใช้รายการนี้ใช่รายการนี้มันต้องชุดที่ดีที่สุดเล่น
แล้วเล่นในบ้านเราด้วย
จะลองเนี่ยไปลองกันนเอเชียนคัพ
อืม
นั้นรายการนี้เต็มที่แล้วเจอมาเลเซียเนี่ย มันออก
ออกหน้าอื่นไม่ได้เลย
หน้าอื่นไม่ได้ใครจะวิเคราะห์อย่างอื่นไม่รู้
<laughs> เออ
อืม
ทีมชาติไทยต้องเข้าชิงจบ
อ่ะก็เห็นตรงกันเพราะว่าแม้มันจะมีทัวร์นาเมนต์อะไรมาครอบของ Kings Cup มีการเตรียมทีมด้วยแต่ว่า ranking ที่มา เราไม่ใช่สู้ไม่ได้
ไฟบังคับไทยไม่ชนะมาเลมา5นัดติดแล้วนะ
ครับ
แล้วก็ล่าสุดในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกล่าสุดยุคนิชิโนะก็แพ้ด้วยทั้ง2เกม
ใช่ห้าเกมหลัง ครับ
ถ้าชนะล่าสุดย้อนไปปี 2014 นะก็คืออาเซียนคัพตอนนั้นเนี่ยรอบชิงนัดแรกที่ราชมัง
ใช่
2-0 จากชลิชปุยและเกิกฤทธิ์แล้วก็หลังจากนั้นก็แพ้3เสมอ2ก็ไม่ชนะเข้ามา5นัดแล้วนะ
อืม
อ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะกับ Kings Cup ของเราพฤหัสนี้พี่ธงมองไงกับ
ครับ
Kings Cup ทัวร์นาเมนต์นี้ไทยเราถึงแชมป์ไหม
เอาตรงๆ คือขอพูดในส่วนตัวเลยนะ
จ้ะ
รายการนี้ไม่ได้รายการลองเป็นรายการที่หวังผล
อืม
รายการนี้ รับประกันได้โจทย์ที่ได้รับมาโน่ คุณต้องแชมป์เท่านั้น
อ่าใช่ครับ
<laughs> ใช่
ชัวร์
ใช่ใช่
แล้วตัวผู้เล่นต้องดีที่สุด มันไม่ได้แค่การคาดหวังของใครเป็นคนคนหนึ่งมันเป็นการคาดหวังของคนทั้งประเทศแล้ว
ใช่ใช่
อืม
นี่รายการ A-Match มันมี ranking มันมีทุกอย่างใช้รายการนี้ใช่รายการนี้มันต้องชุดที่ดีที่สุดเล่น
แล้วเล่นในบ้านเราด้วย
จะลองเนี่ยไปลองกันนเอเชียนคัพ
อืม
นั้นรายการนี้เต็มที่แล้วเจอมาเลเซียเนี่ย มันออกหน้าอื่นไม่ได้ใครจะวิเคราะห์อย่างอื่นไม่รู้
ออกหน้าอื่นไม่ได้เลย <laughs> เออ
อืม
ทีมชาติไทยต้องเข้าชิงจบ
อ่ะครับ
ตามนี้พี่เจ
ก็เห็นตรงกันเพราะว่าแม้มันจะมีทัวร์นาเมนต์อะไรมาครอบของ Kings Cup มีการเตรียมทีมด้วยแต่ว่า ranking ที่มา เราไม่ใช่สู้ไม่ได้
ไฟบังคับ
เราเคยเจอทีแดดมาเราก็เคยชนะเฉือนๆได้ทาจิก็ไม่ใช่ทีมที่เราชนะไม่ได้
เออ โอเค
ก็เอาเป็นว่ามันก็มีผลเป็นเชิงแท็กติกด้วยว่าตอนนี้เราอยู่อันดับ
อืม
21 ของเอเชียซึ่ง
อืมอืมอืม
มันจะมีจัดอันดับเล่นบอลโลกรอบคัดเลือกไอ้ที่เป็นโควต้าใหม่เนี่ย
ใช่ที่เป็นโถที่มันแบ่งโถใหม่อีก
มันจะเอาอันดับ 1 ถึง25 ของเอเชีย
ใช่ เออ
ก็คือมันจะขึ้นไปเล่นในอีกรอบหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
เราเองอยู่อันดับ 21 ตอนนี้เรายัง
ยังอยู่ในก้อนนั้น
อยู่ในสิทธิ์ที่เล่นได้แต่ถ้าเกิดว่า FIFA Day เราทำผลงานไม่ค่อยดีเนี่ย
แต้มไม่ดี
มันก็จะมีโอกาสหลุดใช่ใช่ใช่
อาจจะหลุด โอเคอ่ะตามนี้ก็รอลุ้นรอเชียร์นะจ๊ะ Kings Cup 2022 นะเป็นถ้วยพระราชทานครั้งที่ 48 พี่ธงเคยเล่นไหมสมัยก่อน
ใช่ครับ
กินครับเคยเล่นครั้งหนึ่งเคยเล่นครั้งหนึ่งลงด้วย
เคยเล่นนะ เป็นไง
เคยลงด้วยตอนนั้นชิงที่3กับ ชุด A กับชุด B
ชิงกันเอง
พี่เล่นชุด A ชิงที่3ชุด B ชนะลูกหนึ่ง
โอเคโอเค
อืม
อ่ะก็ตามนี้